สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ หลังจากที่เราได้รับฟังเรื่องราวปฏิปทาอันเปี่ยมด้วยเมตตาของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามกันไปแล้ว มีท่านผู้ฟังหลายท่าน ได้ให้ความสนใจในวัตถุมงคลอันเป็นเอกลักษณ์ขององค์ท่าน โดยเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์หนึ่ง ที่มีชื่ออันเป็นมงคลยิ่งนัก ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ย่อมต้องมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกว่า ชีวิตมันติดขัด มันมืดแปดด้าน คิดอะไรก็ไม่ออกทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ศัตรูหมู่มารก็คอยขัดขวาง การเงินก็ฝืดเคือง ราวกับว่ามีม่านหนาทิพย์มาขวางกั้นดวงชะตาของเราไว้ และด้วยความเมตตาอันหาที่สุดมิได้ หลวงพ่อกวยท่านจึงได้รังสรรค์พระพิมพ์หนึ่งขึ้น เพื่อมอบเป็นอาวุธอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ลูกศิษย์ไว้ใช้แหวกทำลายม่านหมอกอันเลวร้ายนั้นให้พินาศไป เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเจาะลึกในค่ำคืนนี้ คือตำนาน พระสมเด็จแหวกม่าน พุทธคุณแห่งการแหวกอุปสรรคครับ ท่านผู้ฟังครับ พระสมเด็จแหวกม่านนั้น ถือเป็นหนึ่งในพิมพ์พระสมเด็จที่เป็นเอกลักษณ์ และมีชื่อเสียงมากที่สุดของหลวงพ่อกวย พุทธศิลป์ของท่านนั้นงดงามยิ่งนัก เป็นภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประทับยืน หรือกำลังก้าวเดิน โดยมีม่านหรือซุ้มอยู่ด้านหลัง แต่ในบางพิมพ์จะมีลักษณะที่องค์พระนั้นกำลังแหวกหรือเปิดม่านนั้นออก นี่แหละครับ คือปริศนาธรรม และคือหัวใจของพุทธคุณที่หลวงพ่อกวยท่านได้บรรจุลงไป ม่านนั้นเปรียบได้กับอะไร มันก็เปรียบได้กับอุปสรรคทั้งปวงในชีวิตของเรานั่นเองครับ คือความยากจนข้นแค้นที่เป็นม่านบังความร่ำรวย คือความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นม่านบังความแข็งแรง คือศัตรูหมู่พาลที่เป็นม่านบังความเจริญก้าวหน้า และคืออวิชชาหรือความมืดบอดในใจเราที่เป็นม่านบังปัญญา การที่องค์พระผู้เปี่ยมด้วยพระบารมีได้ทรงแหวกม่านนั้นออกนั้น จึงมีความหมายอันเป็นมงคลสูงสุดว่า ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีแห่งองค์พระและบารมีของหลวงพ่อกวย จงมาช่วยแหวกเปิดทางทำลายม่านแห่งอุปสรรคทั้งปวงในชีวิตของข้าพเจ้านี้ให้พินาศไป ด้วยเหตุนี้เองครับท่านผู้ฟัง พุทธคุณของพระสมเด็จแหวกม่าน จึงโดดเด่นอย่างยวดยวนและชัดเจนที่สุดในด้าน 1. การแหวกอุปสรรคและเปิดทางสู่ความสำเร็จ นี่คือหัวใจของพระรุ่นนี้ครับ ผู้ที่บูชาหากกำลังประสบกับปัญหาชีวิตที่มืดแปดด้าน ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสเพียงใด หากอาราธนาท่านด้วยจิตที่ศรัทธา บารมีขององค์พระและหลวงพ่อก็จะช่วยแหวก ช่วยเปิดให้เห็นหนทางแก้ไข จากเรื่องที่เคยยากก็จะกลายเป็นง่าย ศัตรูที่เคยขัดขวางก็จะแพ้ภัยตนเองไป 2. การเปิดดวงชะตา เมตตามหานิยม ท่านผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ คนที่ถูกม่านบังอยู่นั้น ต่อให้เก่งกาจเพียงใด ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มองไม่เห็น แต่เมื่อม่านถูกแหวกออก ตัวตนของเราก็จะปรากฏเด่นชัด พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมจึงบังเกิด ผู้ที่เคยถูกมองข้าม ก็จะกลับมาเป็นที่รักใคร่เอ็นดู ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน การเจรจาค้าขายใดๆ ก็จะสำเร็จลุล่วง เพราะบัดนี้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นบารมีของเราอีกต่อไปแล้ว 3. การแหวกความยากจน โชคลาภโภคทรัพย์ และนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงโดยตรงกับวาจาสิทธิ์ของหลวงพ่อกวยที่ว่า กูไม่ยอมให้ศิษย์กูอด พระสมเด็จแหวกม่านคือเครื่องมือที่ท่านมอบให้ เพื่อใช้แหวกม่านแห่งความยากจน เปิดทางให้โชคลาภและเงินทองไหลเข้ามา ผู้ที่บูชาหากเป็นคนดี ขยันทำมาหากิน ก็จะไม่อดอยากยากแค้น จะมีทางได้เงินได้ทองเข้ามาอยู่เสมอ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานของพระสมเด็จแหวกม่านที่ไม่ได้เป็นเพียงก้อนผงวิเศษ หากแต่คือสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ และคำมั่นสัญญาของครูบาอาจารย์ ที่จะไม่ยอมให้ลูกศิษย์ของท่านต้องตกอยู่ในความมืดมิด การแขวนพระสมเด็จแหวกม่าน จึงเปรียบเสมือนการเตือนสติตัวเราเองว่า แม้ชีวิตจะเจอกับอุปสรรคหนักหนาเพียงใด ก็จงอย่าได้ย่อท้อ จงมีความเพียร และจงศรัทธาว่า แสงสว่างย่อมรออยู่ที่ปลายอุโมงค์เสมอ และบารมีของหลวงพ่อก็จะคอยแหวกม่านนำทางให้เราไปถึงแสงสว่างนั้นอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ